สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่กันที่วังจ่าอุ๋ยครับ แล้วก็อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะมาขุดปูทะเลกันครับ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ลงคลิปเท่าไหร่ครับ เนื่องจากว่าผมต้องทำงานด้วยนะครับ เลยไม่ค่อยได้มีเวลาเข้ามาที่วังเท่าไหร่ครับ แต่ยังไงก็จะพยายามอัปเดตคลิปให้ได้ชมกันเรื่อยๆนะครับ ยังไงฝากกดติดตามช่องไว้ให้ด้วยนะครับ และอย่าลืมกดหัวใจเพื่อเป็นกำลังใจให้จ่าอุ๋ยด้วยนะครับ แล้วก็สำหรับวันนี้นะครับ บรรยากาศไม่ได้ร้อนมากเท่าไหร่นะฮะก็ถือว่ากำลังสบายๆครับ และตอนนี้นะฮะจ่าอุ๋ยก็เจอตัวปูแล้วนะฮะก็กำลังค่อยๆ ใช้ตะขอเนี่ยดึงปูออกมานะครับ และปูที่ได้นะฮะตัวนี้เป็นปูทองหลางนะครับไซส์อยู่ประมาณ 4 ขีด หลังจากนั้นก็จะทำความสะอาดนะครับ แล้วก็ตรวจสอบตัวปูเล็กน้อยนะครับสำหรับปูตัวนี้ตรงช่วงหน้าอกเนี่ยจะมีรอยด้านๆนะครับ ซึ่งพ่อบอกว่าอันนี้เกิดจากการกอดคู่นะครับ ซึ่งโดยธรรมชาติของปูทะเลเนี่ยถ้ามีการกอดคู่ไปแล้วนะครับ ตัวผู้เขาจะไม่มีการลอกคราบต่อแล้วครับ ซึ่งโดยปกติถ้าปูไซส์นี้และยังไม่มีการกอดคู่เนี่ยเราจะปล่อยเขาไว้ก่อนนะฮะเพื่อให้เขาลอกคราบอีกหนึ่งครั้ง เมื่อเรามัดเสร็จเรียบร้อยนะฮะอันนี้ก็เป็นปูที่ได้นะครับ ใครชอบบรรยากาศแบบนี้นะครับ ฝากกดหัวใจกดติดตามช่องไว้ให้ด้วยนะครับ และเดี๋ยวเราไปหาปูกันต่อนะครับ ฝากติดตามต่อในคลิปต่อไปครับ